สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะก็จะมา ลงสูตรหวยนะครับผม3ตัวมา1ตัวแน่นอนนะฮะถ้าสูตรนี้ ถ้าเลขนี้ไม่มีนะฮะก็ไม่ต้องเซอร์นะครับผมแล้วก็ <coughs> สูตรนี้วิธีคำนวณนะฮะก็มาจากหลัก เดี๋ยวแป๊บนึง มาจากหลัก พันแล้วก็หลักร้อยนะฮะ หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะครับได้เท่าไหร่มันบวกกับตัวมันเองนะครับผม แล้วก็จะเพิ่ม ได้6นะฮะแล้วก็เพิ่ม7 8นะฮะเพิ่มอีก2แต้มนะครับผมแล้วก็ มันจะออก ทุกงวดนะครับผมดูนะฮะไม่เคยหลุดนะครับผมงวดนี้นะฮะ หลักพันนะฮะคือเลข1นะครับผมแล้วก็หลัก ร้อยคือเลข9นะฮะ1 9บวกกันได้10นะฮะ10ก็เคยเอา0นะฮะ0บวก0นะครับผมก็จะได้0นะฮะ แล้วก็ได้0 1 2นะครับผมงวดนี้ถ้า0 1 2ไม่มีนะฮะบอกได้เลยครับผมห้ามเซอร์นะครับ อย่าไปเซอร์นะครับผม แล้วก็ ใครยังไม่มี ไลน์ ID นะฮะก็ add ไลน์มาได้นะครับผม ID ไลน์นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาดึงเข้ากลุ่มนะฮะ คุยกันเหมือนพี่น้องนะครับผมมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็มีคนขอมานะครับสูตร หวยนะครับผมว่าหลักร้อยนะครับเดี๋ยวผมมานำเสนอเลยนะครับผม ทุกสูตรนะฮะ อยากได้อะไรขอมาฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับผม อันนี้นะครับหลักสิบ ดูกันเข้าใจไหมฮะ งงกันเปล่า ถ้างงเดี๋ยวผมปิดไว้ให้ ซี่นึงนะฮะ ได้ดูง่ายๆนะครับผม อันนี้หลักสิบนะครับ หลักสิบมาเทียบนะฮะสิบได้เท่าไหร่มาเทียบนะครับผมงวดที่แล้วสิบหลุดนะ แต่งวดนี้น่าจะไม่หลุดนะครับผมหลักสิบมาเทียบนะครับได้เท่าไหร่หลักสิบมาเทียบนะครับผม ดูนะฮะ พอดีของผมมาสายชาร์จมันเสียนะฮะเพราะว่ามัน เชื่อมต่อกับคอมไม่ได้นะครับผมก็เลยมีคนขอ สูตรมานะครับผมไม่สามารถลงให้ได้นะครับไม่สามารถ ส่งให้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ อยากได้อะไรนะฮะบอกมาเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอลงให้นะครับผม ลงได้แต่วิดีโอนะ ลง รูปภาพส่งขึ้นไปไม่ได้นะครับผมส่งให้ไม่ได้นะฮะ อันนี้นะฮะเราก็มาดูหลัก หน่วยกันบ้างนะครับผม หลักบอลมาเทียบนะครับ ท่านก็บันทึกไว้นะครับผม ดูนะฮะ1นะครับผมเท่ากับ035นะฮะ2 3 4 8นะครับผม3ก็508นะฮะ4ก็042นะครับผม5ก็736นะครับผม แล้วก็6013 7457นะครับผมแล้วก็8เทียบนะครับ480 409นะฮะแล้วก็9เทียบนะ967นะครับผมแล้วก็0ก็เท่ากับ427นะฮะ งวดที่แล้วนะครับผมมาดูกันนะครับงวดที่แล้ว ผลงานนะครับผมผลงานให้ดูแทรก แค่นี้นะครับผมหลักหน่วยนะ หน่วย5มาเทียบนะครับผม5นะฮะ5มาเทียบนะครับ ก็จะได้736นะ ก็ออก816ครับเอา6มาเทียบนะ013นะครับ ออก460นะฮะเข้า0นะครับผม แล้วก็0มาเทียบนะครับ427นะฮะ ก็ ออก764นะฮะเข้า4นะครับผม แล้วก็4มาเทียบนะฮะ4มาเทียบนะ042นะฮะ ก็ เข้า932นะเข้า2นะครับผม แล้วก็2มาเทียบนะฮะ ได้348นะฮะ ออก004นะครับ ออก004นะฮะ4มาเทียบต่อนะฮะ ก็ได้042นะครับ ก็ออก684เข้า4นะฮะ4มาเทียบต่อนะฮะ ได้042นะครับก็ออก650นะฮะ ก็เข้า0นะครับแล้วก็0มาเทียบนะครับ ได้427นะฮะออก102นะครับแล้วก็2มาเทียบนะครับ ได้348นะฮะ ออก ใช่เหรอ2มาเทียบนะฮะได้348นะครับ งวดที่แล้ว เรียบร้อยนะฮะ หลุดนะฮะงวดที่แล้ว หลักหน่วยหลุดนะฮะงวดที่แล้วนะครับผม ไม่เคยหลุดนะฮะเคยหลุดแต่งวดที่แล้วนะฮะแต่งวดนี้ก็หวังว่าคงจะเดินดีต่อนะครับผมอย่าไปทิ้งนะฮะเสียดาย โอเคครับแล้วก็ มีสูตรเด่นนะฮะ สูตรเด่นอีกหนึ่งสูตรนะครับผม นะครับ อันนี้นะฮะ ถามว่าเคยหลุดไหมนะครับผมเคยหลุดนะครับสูตรนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะเคยหลุด3งวดเลยทีเดียวปีนี้นะฮะ แต่สูตรนี้ไม่เคยหลุดนะครับ วิธีคำนวณก็คือง่ายๆนะฮะนี่ช่องนี้เป็นช่องเลขเด่นนะฮะเลขเด่นดูนะฮะว่าเข้ามากี่งวดนะปีนี้นะครับผมนี่นะฮะ เข้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 งวดนะฮะหลุด1 2 3หลุดแค่4งวดนะครับหลุด4งวดเข้า14งวดนะครับผมเลขเด่นนะ เพราะฉะนั้นนะฮะงวดนี้เลขเด่น6นะฮะ ผมว่าต้องมาแน่นอนนะฮะ6นะครับผม จะตกในหลักสิบหรือหลักหน่วยนะฮะอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมแล้วก็ เลขกันนะฮะ เลขกันก็คือ5กับ7นะงวดนี้นะเลขกันดูนะครับ ถ้าหลุดเลขเด่นก็ต้องเข้าเลขกันแน่นอนนะฮะดูไว้นะครับผมสูตรนี้3ตัวต้องมา1ตัวอย่างแน่นอนนะฮะไม่เคยหลุดแน่นอน นะ1ตัวถึง2ตัวนะครับผมจะเข้าแน่นอนนะฮะ สูตรนี้วิธีคำนวณก็ ง่ายๆนะฮะถ้าใครอยากรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะเดี๋ยวผมมาบอกให้นะครับผมถ้าใครแก้ได้ก็แก้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าคลิปมันยาวนะฮะ แล้วก็เมื่อคืนนะฮะก็ผม ได้มาอีก ดูดิฮะคิดผิดคิดถูกมาตลอดนะฮะ เมื่อคืนผมคิดได้อีก2สูตรนะฮะมาดูกันว่า มันสุดยอดแค่ไหนนะฮะ เมื่อคืนคิดได้อีก2สูตรนะฮะ ก็สูตรนี้นะฮะผมเริ่มคิดมาตั้งแต่816นะแต่ผมย้อนหลังดูแล้วมันเข้าทุกงวดนะครับ ก็ผมไม่อยากเสียเวลานะฮะ ทุกท่านก็ลองทำดูกับกันดูนะครับผม งวดนี้นะฮะ237นะฮะมาหลักบอร์ดแน่นอนนะฮะ ดูไว้นะครับ แล้วก็ สูตรทั้งหมดนะครับผมมาลงตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะฮะสูตร ทั้งหมด50กว่าสูตรนะครับรวมๆแล้วนะครับผมสูตรในนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีเลขเด่นนะครับคะแนนเยอะที่สุดนะครับผม นะครับหลักหนึ่งนะครับ เลขที่1นะครับผมได้10แต้มนะฮะ เลขที่2นะได้12แต้มเลขที่3ได้11แต้มนะครับ เลขที่4ได้8แต้มแสดงว่าไม่เด่นในงวดนี้นะครับ2กับ4ต้องมา1ตัวนะครับผมถ้า4หลุด2ต้องเด่นมาแน่นอนนะฮะ แล้วก็ 5นะฮะได้19แต้มนะครับผมแล้วก็เลข6ได้21แต้มนะครับงวดนี้เด่น6ด้วยนะฮะในสูตรของเรานะฮะ แล้วก็7นะครับผม ได้14แต้มนะครับ8ได้7แต้มนะครับผม9ได้5แต้มนะครับ0ได้4แต้มนะครับแสดงว่า0ไม่เด่นนะฮะในงวดนี้นะครับผม0 9 8 4นะ ไม่เด่นนะในงวดนี้นะฮะ แล้วก็เด่นที่สุดในงวดนี้นะครับผม5 6 7นะครับ5 6 7เด่นที่สุดนะฮะเด่นที่สุดก็คือ6นะรองจาก6ก็คือ5นะครับผม เลขวิ่งของเรานะมี5 1สุดแล้วก็เลขเด่นก็6 1สุดนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะฮะ